สบายดีเพืพ่อนพี่น้องการยินดีตอนหับส่สงเบาอ่อนอีกชิ้นเก่าชิ้นเคยเพืพ่อนพี่น้องก็คือเมื่อใ้เบาอ่อนก็จะไปทําภารกิจนี่ต่างเบา้ารีเนาะซึ่งว่าเบ้ารีพน,นันก็ได้มีภารกิจอ,อันอื่นก็เลยเบารีก็เลยมอภารกิจนี่กับเบาอ่อนเนาะก็คือภารกิจนี่เบาอ่อนก็จะได้นําเอาที่ว่าสิ้นของที่ผู้ใหญ่ใจบุญพน,นันให้การสนับสนุนมากเนาะก็คือผู้ใหญ่ใจบุญพนันก็ได้ฝากเงินมาหกับเบ้ารี ซื่อเป็นชุดดังเฮียนพ่อแม่พี่น้องซื่อเป็นชุดดังเฮียนไปให้น้องซ um, ักนะกับน้องอุทัยน้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เมื่อนี้บ้าอ่อนก็อนจะได้เดินทางไปหาค่าซักพื้นเนาะในการเม um ื่กอ Mun ก่อนจะมีเนี่ยชาวเจียมสวัสดีพ่อแม่พี <quelques manners. S 2> ่น้องชาวเจียมเพี่นก่อนจะได้ไปเยี่ยมยามน้องซักน้ำบ้าอ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องส่วนวันเรื่องเล่าจะเปลี่ยนวิธีนั่นเราก็ไปติดตามครับสวมพร้อมๆกันเลยพี่น้องออกเดินทางกันเลย โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะเดีนยวเนีเก็ได้เดินทางมาฮอดที่ว่าเป็นเพื่อนของน้องชายซักเพื่อนเป็นทีพุอยเนาะเพื่อนพี่น้องนะโอ้สลีเพื่อนงามหลายพี่น้องเนะี่ยสลีที่าาว่าบ่อวนเอาให้มาปุ๊กเนาะในเพื่อนเดี๋ปุ๊กหอ,อมเพื่อนเลยเนาะเพื่อนกล้ยกวยเพื่อนง,งามหลายพี่น้องนีน่ยมีเป็นมันตุน่นหรือมันสับปรังเนาะพี่นอนะ้องเนาะต้นตุ่นตะไคร่เลยว่าหัวสีไข่เนาะนี่พี่น้องงามหลาย เดี๋ยวคนปุ้งเนาะเฮ้เ okay. <Okay. S 1> ขาไปหาเพิ่นเลยเนาะว่าเพิ่นที่อยู่เพิ่นหรือเป่เนาะเพื่อน,นอพีน่เนาะเลยแต่ก็กำลังออกกำลังนอนพี่น,น,น้องนี่นี่นสวน,นเพิ่นนะทางหลังวะเนะี่ยเออคนอยู่นี่เนาะ สบายดีเนาะสบายดีสบายดีเนาะสบายดีสักสบายดีสบายดีสบายดีเลยมาดิสบายดีเน้ อุทัยไปอยู่อ่ะบ่ไปยังฮะไปปไปนกป่าไปลูกป่าน้ำพองเออไปใส่ยังใส่ใส่คุปเออเอาไปเอาไปกลางนกเต้เอาไปกลางนกเนาะโอ้อุทัยเพิ่นมักดินเนาะนกเป็นนกเนาะ ไปไปจากเมือหรอไปเมื่อกี้ไปเมื่อ้อืมกรัมันไปโดนแล้วไปเมื่อกี้อืมไปไปกลางยุสอยู่อยู่ไกลอ่ะไปกลางตามกลางห้เต้ตามปลาเราอ่ะโอ้ กลางก่อนบางใดแบบไปกลางก่อนอืมอ,อ,อืม,มอืมช่วงนี้บรด้ออกไปหาโลจา่ายยังเต้มันไปมาวันนี้ไปมาวันนี้มา,ม,าม,มาละาละไปะจากก้างเขาได้จา้างมาละเนาะนอ,อือ ขาเห็นแหละสักไม่ไปจุดซื้อแล้วจุดซื้อแล้วยังบปได้เขาจากนี้ยังบปได้เขาเช่ไโดยกี่ปีนี่เขาปอยังเนาะพอสิพอสิแล้วโดยแล้วอุทัยด้วยเขาปอยังปีนี้ปอสองพอสองโดยอือแล้วน้องสัตวอันนี้บปได้เขาเด้ยเนาะบ่ไปได้เขาคืืมลุซื้ออย่างนรเนี่ะ แสงดีเออแสงดีลืมตลอดลืมซื้อตลอดเนาะลืมซื้อตลอดสักอุทัยแสงดีเนาะออืบักเรื่มซื้อเนาะเอาใส่พ่นสักแล้วอุทัยก็ได้ไปจดซื้อรู้ไหมจดแล้ววันนี้เอาไปงี้ไปมัดเอากลตามคนไปมดไปไปจดซื้อใท่เนาะเจ้าันทีรู้

บ่มีเขาม็ดะเช้อเื่อมันไปไปแห้งกับนุ่งนุ่งชุดนี้ไปเลยอ่ะโเอาชุดส่งเสือเน่าชุดส่งเสือเน่าไปโดยสําารไปแห้งกับบ่มีส่งเสื่อนุ่งเนาะมเกลนี่นะที่ตะเวนละเกบโะจักมันว่าวบ่มีส่งเสื่อสุดแหงไปพี่น้อง ก็คือนี่เนาะพอดีพอดีม so ีผ uno, like, ู้ใหญ่ใจบุญเพื่อนั่นให้กันเฉลี่ยมาเนาะก็คือเพื่อนนั่นฝากเงินไม่กับทั้งเาวเลียนทั้งไอรีนแหละโดยที่ว่ามื่อนี้เพื่อนนั่นกับบุตรท่านมาเพื่อนกดติดภารกิจอื่นก็เลยมอผลิตกิจเนี่ยหายมาเนาะก็คือจะเอาเป็นสุดท้ายนั่นมอให้ทางนองซักกับน้ออุทัยเป็นเครื่องนุ่งเนาะ นี่เขากดตะเขียนม,มาแล้วพี่น้องน,นี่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 แค่ตะเขียมเพิ่นจ่ายจะแจงไปนไเมมานานนนะาาน,น,านี่เทปพี่มมน้องเนี่เยเท

น้องซมันมีแขนสั้นช่องแล้วก็แขนยาวสองโตเนาะ่สามสิบสองนี่ค่ะน้องแซกสามสิบสนี่ค่ะน้องอุทัยเฮ้นองอันนี้ก็แขนบาส<อ><ค>นสั้นอะไรเง,ง,ง,งี้ยคนคนละสองคืนส่งกับคนละสองโตสวงเนาะเขาไม่เท่งนละสองโตมีสาวสอง เมนเีสามพิซซ่าองนะจะเมนของลงองซักเรานี่นยนะการซักลองบังซัสา,สามนี่องลองซักใส่บงซ<อ>ักซ<อ>ักใส่เลยเล,ลองเ,องเารงเรียน่ารนุ้ดองบังแน่องซักคุณลองส่งมังเนาะลองลลองงบังแม่นบอก

บริเมนริแมนขาวกล่องเลยอ่าวลอกกล่องก็แมนลรงามนะนี่แหละนี่แมนเลนะอืแมนเลยปริงามเลยสองโตไอ้คนละสองโตของไทยเนี่สามสิเนอนี้เป็นแขนพัน จอเห็นแสงเห็นเงาเจอพวกคนละคูคนละคูเนาะอันนี้จะเป็นอาจจะเป็นของน้องซักก่อนนะเกือบท่งเสื้อพี่น้องนี่อยู่มานดไปยินบบี้ตู้เพอันนี้ก็ไปิที่ไปละมาตู้ไปเลยไปมาไปนังทา นอู้องมึงสักเก็บเอาไปียบหนม่คนเอแมนเอาพูด huh. ีแมนเลยอืมแมนละเอาไว้เลยก็ไเก็ไม่เกบพกตัวนี้ว่างก็ได้อะ นางมีถงฝิ่มนะถงฝิ่มแล้วก็เปิมเอาไหซักเปิดุงดูอยู่ในถงมีอย่างนี่นางลงก็อด้ซักอ้มเลยเออไดเปิดบ้งนะถงมีไม่หน่เปิดอา้มีอย่ง ปุ่มนับพี่น้องปุ่มบิ๊กในบรรทัดอันนี้ฟองาจะมีฟองไทยเราจะมีนะมี่อย่างแดกซักอยู่น่าทวงกันปุ่มบิ๊กในบรรทัดปุ่มบิ๊กในบรรทัดโดยนี่บิ๊กเนาะพี่น้องแล้วก็นี่ปุ่มพ่อกรรมคิดาุดยาแม่บรรทัดแม่พี่น้อง สุดเลยอัาอนี้ก็เอกาไปเฮี้ยนเนี่ยไปเท่กันเนอะโัวคนละการมดก็ไปเติมสระาไปมดนี่มันจะเสียเนาะออมาเพี่ยแ้เาเป็นลายนี่เขามารักเอาไปนมีขนมใช่น้องทันงที่จะนดนคน เชฟดีกินก้อนเนาะกินดีว่าอะไรงางนี้เขาเงี้ยนเดเงียนเป็นึงกสุดเชีงไม้นะคะเดินทางกันนยืเงี้อันนี้อันนี้เข่าท้ยเดนเงี้นเดินทากันเอ้กินดีกทีขาเจ้เขาเงียนเข้าเหรอเขาแจงดีเขาเนะเขานได้เชงไม้แบบนี้เนาะอ่ะชอบ ใจได้เห็นแล้วขอบใจขอบใจเนาะขอบใจชักลุกขอบใจได้อาขนมขอบใจเอออขอบใจจะงี้กันนะอ่านี่ไว้เหยื่อเอาไว้ให้องไม่ใช่กินได้ขนมอืมอะไรเป็นดีกอกขาวเฮียเนอร์พี่เนอร์ใส่เครื่องไม้แบบนี้เนอร์เลยทีไ้ tại <Nhidden> vì ừ. thầu mình mình nhiên thì gặp thì nó đại sắc khăn nung này thức cháy thức cháy thức cháy tôi thùng thùng này nong nong xí lạc ở này nào này ở tổ này ở tổ này ở à. à, tổ này à tổ này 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 ดูเอ่าเนื uh, uh, ้อเงดีพุ่ยใหญ่เปนาคอยเอาเน่อยเชงดีนะเป็นหนาเขาเนี้ยค่อยเอาเน่อ้ยเป็นหนาเขาแล้วเนาะดีใจบ่สักดีใจดีใจขอบใจพี่นี่พี่นี่ใจบุญพี่นีด้ขอบใจน้าให้พยานครอบใจพี่นี่ใจบุญพี่นเนาะกาคือ ผู้ใหญ่บุญพิพาเพิ่นฝากมาเนาะกา็มีสองท่านเดียวกันพี่น้องนี่เนาะก็คือบาลลีพิ่นก็ได้จดรายละเอียดหน่กับบ่ออ่อนาะพี่น้องนี่ก็คือผู้ใหญ่ใจบุญท่านหนึ่งก็คือทางป่ายู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นฝากมาก็อจำนวน เงินนี่หนึ่บาทไรเป็นเงินกิฟก่อซีเซนอาชิพันกิฟตซองก็ครอบควโารเจอฟรังเนาะจากประเทศฟรังพช่นเพิ่นก็ฝากมาสีเซนอาชิพันกิฟกกร,รวมเงินนี่ที่ว่าผู้ญยจะบุญเพิ่นฝากมาเนี่ก็จะมีเก่าเซนกิฟ นี่เก่าแซนกิฟตัวนี้ก็ถือว่ามันบาลีพวกนั้นไหนไปจ่ายไปซื้อเครื่องอุปกรณ์การเฮียนนี่แหละไปน้องเนี่ยเป็นส่งเสื้อเป็นปือมเป็นบิ๊กเป็นโซ่เป็นธงเนี่ยนะเนาะอุปกรณ์การเฮียนนี่ยนะคนจ่ายไปมืดหนีทั้งมืดหนีเป็ดแซนเป็ดชิพ่าพันกิฟเป็ดแซนเป็ดชิพ่าพันกิฟเงินยังเหลือนี่ชิพ่าพันกิฟไปน้อง แต่พนก่ได้จ่ายไปเนาะรวมทั้งหมดก่อเซียนกิฟต์ลใจไปทั้งหมดนี่กป็ดเซียนเป็ดไันกิฟตเหลือเงินนี่เช่หมพันกิฟต์พี่่หมพันกิฟต์หรบลี่พนก็อห้ทางบ้านเนี่ยสาวพันเนาะพ้าสาวพันเลยว่าไปหมที่ยังเหลือไห้น้องใช้ซักไว้ซื้อครบสุดกินยุนทุ่งเฮียนไปนอนะเหลือสาวพันกิฟต์ใช่ไหมพันกิฟตเนาะที่จริงเนาะเรบลี่เลยมอไหสาวพันกิฟตเลยเนาะ นี่เบาหลังจะกแต้เือเราบาอ่อนไปะได้มอบไปกลับทางสไซซักเนาะข้ใจวิ่นเข้าใจน่คุณยายใจบุญครบะมานึงคบมานเอบ้านกัไหนนางบ้านักกันไหนอ้ายคือมบคเคยนตะกีบเพื่อนนงส่งซ่อนขึ้นนอกต่างใจเฮียนเด้ซักเด้อต่างใจเฮียนมันเก่ง ฟังความครูรสอนบ่ต้องดื้อเนอมาเฮือนก็มาเฮ็ดเวียกซอยแม่เด้อโดยไปโดนพ่อเลี้ยงเลี้ยงทนบ่ต้องดื้อเด้อโดยดื้อหลายนัน,น,น,นตงใจเฮียนกลับมาเฮือนก็เฮ็ดคืนกาหวาน้เด้อันที่ว่าาน่ะหวานมันมบ่ออกยันังสมุกินเด้สสบอกเลย มีมีแต่สาลีเนาะออกเนาะนี่ก็ออกน้อยนี่เฮาปลูกข้างล่างอืมเอาลีเอามาข้างล่งเนาะอืมๆปลูกมักปลูกมักหมดแอืมลีออออกันบ่ันล่ะเฮาก็มาังจกที่าได้มามอบเครื่องให้กับน้องายัน้องายไทยแล้วก็แต่นีอาจสิได้วตัวละกับบ้านก่อนเด้อโดย นรงม ιά, ือน่ะไฮักจะเข่ามาเยี่ยมยามไหมเด้อต่างใจเฮียนต้องดื่มต้องสนไลายเด้อแล้วใช่ไหมครับก่อนครับก่อนเด้อกับก่อนก็โอเคนะเป็นเป็น้องเนาะก็คือบ่าวอ้วนก็ได้มะมอบเครื่องให้กับน้องซักซักเด้นน้องอุทัยเนาะเป็นเทียบห้อยเนาะก็คือบ่าวอ้วนก็ได้ภารกิจนี้ต่างบาวลีเนาะก็คือบาวลีเพิ่นก็ได้น้ำกับบ่าวอ้วนนี่มา บ้าหวันก็เลยมามอบให้น้องซักน้องอุ้ยไทยเพิ่นเป็นทีพ่พ่อหน้านพี่น้องเนาะกะมาเมื่อนี้ก็ดเจ้าบดิจวัปเธอเป็นน้องอุ้ยไทยเพิ่อนดิจวัปเป็นน่องซักกับแม่กับแสงดีเนาะกะคือน้องอุ้ยไทยกับพ่อเพิ่นนั่นก็ออกไปจะหาคบหากินอยู่ตามป่าตามห้วยเพิ่อนเลยพี่น้องเนาะน้องายซักเพิ่นก็ดีใจหลายเนะ้านพี่น้องเนาะที่ว่าได้สุดไหมที่ว่าเพิ่นก็นยังบ่มีเื่อที่ว่าสุดจะไปห้องเยนเนาะก็คือโชคดีที่ว่ามื้อนี้บ่าหวันก็ได้ เอามาโมไพ่เพิ่นเนาะเพิ่นกอดใจนนร้ายเพี่น้องก็โอเคเพิ่นเพร่งสำหรับคพื่นนี้ปบ้าอ้วนก็สิได้กับลาทานปุชมไปซ้ำนี่เราคอยพบกันไหมในคลิปหนะ้าว่าจะเป็นคลิปแบบไฝงเลย้ยงใส่เฮ้ากากโควที่ตามมับซมเลยให้ยกำลังใจกันต่อไปเพิ่นพี่นอ้องเนาะสิ่งที่ขาดบระดิการคือผู้ใหญ่ใจบุญทั้งสองทานเนาะที่เพิ่นให้การช่วยเหลือมาในครั้งนี้ปบ้าอ้วนก็สิขอวอวยพรใส่เพิ่นจงอยู่ดีไม่แห้งปราศจากโรคภัยเก็ดเจ็บเงินทองไหลมาเทมาสิ่งที่ทานใหนมาในมันนี่ขอกั โอ okay, เคพี่น้องสำหรับพี่เนี่ยบาอ่วนกดต่องของลาทานผูสชมไปซ้ำนี่เราคอยพกกนไม้ในคลิปนะสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง